สอบถามนิดนึงค่ะว่าปกติแล้วเราชอบแต่งตัวแฟชั่นสไตล์ไหนคะ
ของผมก็จะเป็นสไตล์ casual หน่อยครับเราจะใส่
ค่ะ
กางเกงยีนแล้วก็แบบ top ก็จะเป็น T-shirt ธรรมดานี่แหละครับ
อืมน้องก้องนะคะ
เหมือนกันครับก็ส่วนใหญ่จะใส่กางเกงยีนครับเพราะว่าแบบมันใส่เข้ากับเสื้อง่ายว่าแบบใส่เสื้อได้หลายแบบแต่ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นเสื้อยืดครับแล้วก็เป็นแบบรองเท้า sneaker อะไรประมาณนี้
อืมนะคะซึ่งบางทีก็ไปได้ทุกสถานที่เลยเนาะเราสามารถแบบ
ใช่ครับ
mix and match ได้แล้วก็ไปได้ทุกที่เลยเล่าถึงยีนตัวโปรดของเรานิดนึงค่ะยีนตัวโปรดของเราเป็นอะไรคะเป็นเสื้อเป็นกางเกงเป็นแจ็คเก็ตหรือว่าเป็นอะไรคะ
ครับ
เขากระซิบอะไรกันคะ
กองเมื่อกี้กองแกล้งผม คือไม่บอกไม่บอก ครับของผมนะครับก็เป็นกางเกงยีนครับเป็นกางเกง feel baggy มีกระเป๋าเยอะก็ จะเป็นแบบขา ขาแบบใหญ่ๆหน่อย ไม่ได้ใส่สบาย
เรียกว่าเป็นเป็น favorite item ของเราเลยชอบทรงแบบนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็นะคะ
ครับผมต้องก็จะเป็นกางเกงยีนเหมือนกันครับ กางเกงยีนเหมือนกันครับแต่จะเป็นแบบทรงแบบคล้ายๆคาโก้หน่อยแล้วแบบ
อ่า
มันก็จะแบบใหญ่ๆหน่อยใส่ก็สบายมันไม่รัดมาก
ค่ะแต่ดูแล้วก็ใส่คล้ายกันเลยเนาะ
แต่ง
ใช่ไหมคะ
แต่งตัวเหมือนกันเลย ไม่พูดแบบอะไรกันเลย
แต่งตัวมาดแมน
คุณปังดาราโก้ไม่ใช่ นะคะเดี๋ยวใครก๊อปใครกันแน่หรือว่าบังเอิญที่แบบใจตรงกันแล้วแต่งเหมือนกันชอบในสไตล์เดียวกัน เฮ้ยใครก๊อปใครหรือเปล่า
พี่โทครับครับ
ไม่มีทาง มันกล้องเบาครับมันกล้องเบา
บางบังเอิญเหมือนกันเฉยๆแหละ
อืม
และถือว่าเป็นความชอบที่ลงตัวคือชอบอะไรที่คล้ายๆกันดูแล้วน่าจะชอบใช้ชีวิตในแบบที่สบายๆดูแล้วใส่ไม่อึดอัดจนเกินไปแล้วก็ไปได้ทุกสถานที่บางทีเราแค่เปลี่ยนรองเท้าเนาะจากรองเท้าผ้าใบหรือเป็นรองเท้าหนังก็สามารถแบบไปได้ทุกที่แล้วจะเป็นที่แบบทางการหรือว่าจะเป็นแบบในสไตล์ที่แบบสบายๆในวันธรรมดาก็ mix and match ได้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นการสร้าง inspiration ให้กับพวกเราทุกคนเลยค่ะว่าอาจจะมีไอเดียในเรื่องของการหยิบยก mix and match นะคะกับยีนตัวโปรดของคุณที่มาสวมใส่ไหนใครชอบในสไตล์เดียวกับโทมัสและก้องบ้างใครชอบกางเกงคาโก้ขาเยอะๆโอ้ทุกคนเลยเหรอ นี่คือใจตรงกันชอบชอบกางเกง อ๋อ โอเคตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะก็ฝากไปด้วยนะคะใครที่อยากได้ inspiration แล้วก็ไอเดียดีๆก็สามารถนะคะนำเคล็ดลับแล้วก็ทริคดีๆของทั้งสองคนไปเลือกสวมใส่ได้เผื่อว่าใครที่แบบไม่ชอบกางเกงคาโก้ไม่ชอบกางเกงกระเป๋าเยอะๆวันนี้แหละก็ได้ไอเดียจากเราทั้งสองคนนะคะเอาละเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกเล่นเกมกันดีกว่าดีไหมคะชอบเล่นเกมไหมคะ
ได้ครับ
ชอบครับ
แน่ใจนะ
ครับผม
เพราะว่าเราต้องร่วมเล่นเกมด้วยนะแล้วก็เป็นเกมที่จะต้องแบบว่าใช้แบบว่าสติสัมปชัญ